รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย คือวันนี้เนี่ยพี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า BeHANA ของพวกเราในวันนี้ก็น่ารักมากๆเช่นกันที่จัดกิจกรรมแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
BeHANA ด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วเชิญพวกเรามา
อืม
ครับ
โดยปกติส่วนตัวเราใช้คงใช้ครีมอะไรกันยังไงบ้างไหมคะดูแลผิวยังไงกันบ้าง
อ่า ต้องบอกตรงๆว่าผมก็เป็นเด็กที่ผู้ชายผู้ชายนะครับผม
ผู้ชายผู้ชายเตะบอลเตะบอล
ก็ไม่อ่าก็ไม่ไม่ค่อยได้แบบดูแลตัวเองเยอะมากแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือแบบดูแลแบบ cleansing หรือแบบใช้ครีม
อืม
day cream night cream ก็ใช้เป็นปกติครับผมไม่ให้ผิวแห้งเนาะแล้วก็แบบลงกันแดดก็แค่เนี้ยแหละครับง่าย
ใช่ครับคือเหมือนแบบช่วงนี้พวกเราก็ทำงานบ่อยเนาะแบบแต่งหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองล้างหน้าแล้วก็มี
ๆใช่
day cream night cream ครับผมซึ่ง day cream เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ตัวที่แบบกันแดดด้วยเพราะว่าแดดประเทศไทยค่อนข้างที่จะแรง
อืมอืมอืมและกิจกรรมในวันนี้เรามีโชว์พิเศษให้กับแฟนๆด้วยเนาะ
อ่าใช่แล้วครับผม
ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงคะโชว์อะไรนะวันเนี้ย
ก็วันนี้ก็มีโชว์ร้องเพลง
เพลงครับผมเป็นเพลงของพวกเราสองคน
อืม
ใช่ครับ
ประกอบซีรีส์ครับ
ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิม
อืม
ไม่รู้ทำไมผม
วันนี้มีแฟนต่างชาติมาด้วย
อ๋อใช่วันนี้มีมี
ใช่วันนี้เห็นใช่ครับ
มีชาวแฟนต่างชาติมาเยอะค่อนข้าง
อืมอืม
ใช่
ที่จะเยอะนิดนึงครับผมก็
อืม
ดีใจมาก
ใช่
เหมือนเป็นการเหมือนเป็นการที่เราแบบฝึกภาษาไปในตัวด้วยเวลาคุยกับเขา
อ่า
ใช่ครับ
อ่าซึ่งเราใช้ภาษาอะไรคะ
ใช่ครับ
ก็ภาษาไทยครับ <laughs> ตอนเล่นเราก็มีภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างนี้อย่างโนอื่นเขาก็จะได้แบบเกาหลีอะไรเงี้ยแต่แบบอย่างแฟนๆบางคนเนี่ยมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะที่ผมแบบได้คุยคุยได้รู้มา
อ่า อืม อืมอืมอืม ฉันเรียกได้ว่าแบบเราซีรีส์แบบฟังติดเทรนด์จบไป
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ
มีแฟนๆมาร่วม
อืม
ทุกคนนะ อีพีสุดท้ายที่ผ่านมานี้ก็ได้อันดับหนึ่งทั้ง
ด้วย
World ไทยแล้วก็
ใช่
Worldwide
ครับผมก็ต้อง
อืม
ครับผม
ถือโอกาสนี้เป็นการขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยละกันครับผมเพราะว่าเหมือนแบบเราได้เดินทางมาตั้งแต่เริ่มเนาะ
อืม
คือเราก็ไม่คิดไม่ฝันหรอกว่าเราจะได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของของโลกมัน
ใช่ครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันเหนือเหนือเหนือความคาดหมายมากๆจริง
ใช่เรียกว่าไกลกว่าที่เราคาดไว้เยอะมากเลยครับผม
ๆใช่ครับผมต้องขอขอบคุณขอบคุณจริงๆครับโอ้
อืม
ที่
อืม
ขอโทษครับ <laughs>
ให้กำลังใจแล้วก็ support มาอยู่ด้วยกันมาเสมอยันซีรีส์จบเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับกับทุก อี พี ที่ผ่านมาที่แบบมาช่วยกันมาอยู่ด้วยกันมาดูสดพร้อมกันนะครับผม
ใช่
แต่ยังไม่หมดเท่านี้เนาะ
ใช
อ่าใช่
ซีรีส์ สิ้นเดื
่
แล้ว
อนนี้ขายบัตรหมดภายในห้านาทีถึงไหมสามนาทีสามรอบ
อืมวันนี้ก็ต้อง
ใช่ครับ
<laughs> ขอขอบคุณ
ครับ
อีกรอบแล้วกันครับก็จริงๆคือภายในห้านาทีหมดนี้เราก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
ผมก็คิดว่าแบบเออก็คงอาจจะไม่หมดหรอกเนาะเพราะว่ามีตั้งสามรอบอะไรเงี้ย
สามรอบใช่ ยังคุยกันอยู่เลยแต่แบบอุ้ยภายในห้านาทีก็แบบแอบตกใจมันก็ดีใจที่แบบมีคนรักแล้วก็
อืม
support เราเยอะขนาดนี้ครับผม
ใช่ครับ
อืมตอนตอนที่แบบรู้ว่าหมดเกลี้ยงเลยภายในสามนาทีห้านาทีเป็น react เราตอนนั้น
ผมก็แบบเฮ้ย
กรี๊ด <laughs> อยู่ออฟฟิศครับผมก็ก็
อยู่ด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันไหมตอนนั้น
ครับผม
ก็กรี๊ดอยู่
ก็แบบ อุ๊ยเอาจริงจริงเหรอแบบคือมีคนให้แบบความสนใจเราแบบถึงขนาดนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
ผมก็ยังคิดอยู่นะว่าแบบเราก็แบบเอ้ยคงไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณครับ
อืมอืม
ครับ
แสดงว่าวันที่ ยี่สิบหก นี้โชว์พิเศษแน่นเตรียมอะไรมาให้แฟนๆบ้าง
ใช่ครับ อุ๊ย
ใช่เราจะได้โชว์พิเศษแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหน
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าอยากอุบไว้เป็นความลับก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ครับผม
มีต้องสามรอบโชว์จะเหมือนกันทั้งสามรอบไหม
ใช่ เหมือนกันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
อืม
เออ
ใช่ไหม
เสน่ห์ของโชว์หรือการแสดงแต่ละรอบเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือการ
ไม่เหมือนเดิม
การโชว์ที่ไม่เหมือนเดิม
ใช่แต่ละครั้งที่มันจะไม่เหมือนกันจะออก
อ่
ใช่ครับ
มามี
า
อะไรที่แตกต่างครับ
ใช่แต่ธีมน่ารักมากนะผมพูดแค่นี้ <laughs> แต่ธีมน่ารักแต่ธีมน่ารักมาก
ใช่ feel
สีอะไร
ธีมน่ารัก
สบายๆเหมือนแบบไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
สีอะไร อ่า
อ่ะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
อื
ครับผมประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้า
มนะ
อยากให้
อ่าเป็นการ spoil เยอะเดี๋ยวจะโดนหยุมหัว
อ่า
<laughs> ด้วย
เดี๋ยววันเดี๋ยววันงานจะแบบไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนๆทุกคนด้วยครับ
อ่า อืมอ่ะงั้นเนาะฝากถึงกิจกรรมวันนี้แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่แบบ support เราจนถึงแบบสามรอบบัตรหมดถึง อี พี ติดเทรนด์โลกเลยอ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝาก BeHANA ด้วยนะครับ day cream แล้วก็ night cream เนาะวันนี้
ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับก็คือใครอยากผิวขาวใสภายใน
ครับผม
สิบสี่วันเนี่ยก็ต้อง
อืม
BeHANA เท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเนาะที่แบบให้การ
ใช่ครับขอบคุณ
support ให้การสนับสนุนพวกเราจนถึง อี พี สุดท้ายแล้ว อี พีอวสานไปแล้วนะ
ใช่เรียกได้ว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเข้ามาเลยที่อยู่มาด้วยกันจนถึงณวันนี้จนจบจน อี พี เสร็จเร็วๆนี้ละอ่าก็ขอบคุณทุกก้าวที่แบบให้ความอบอุ่นกับเรานะครับผม
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อินเสิร์ตกันนะคะน้องจะถอยเข็ด
ครับ